เดี๋ยวมันจะพังพี่
อ๋อเหรอเฮ้ยมันซ่อน
มันเนียนมาก แบบมองไม่เห็นเลย
มาอย่างนี้เหรอ
ใช่อย่างนั้นแหละ มันสุดยอดพี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
สุดยอด
โอ้โห
เจี๊ยบ
A few moments later.
ฮัลโหล
เอายัง
ยังไง
อ๋อพี่ก็ เป็นไงบ้างพี่ติดไปแล้วชุดหนึ่งพี่
ใช่ใช่ดีมากเลยเดี๋ยวมาติดอีกฝั่งหนึ่งเลยพี่
เหรอครับ ครับ
โอเค
สองชุดที่คุยกันไว้นั่นแหละพี่
ใช่ถึงยังครับ
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับถึงยัง
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ไม่ถึงเวลาที่จะหยุดเล่นอย่างนี้ยัง โอ๊ย ทั้งเล่นอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวตากล้องนี่เลยเนี่ย
เอ้ย ติดไปหนึ่งชุดตรงนี้
ครับผม
ตอนนี้ติดฝั่งนี้ด้วย
ครับ
นะนี่ฝั่งนี้เดี๋ยวบางคนยังไม่เคยเห็น
ครับ ฝั่งนี้ นี
เดี๋ยว่พาไปดูก่อน
พี่เปิดประตูใหญ่ด้วยไหม ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ
นี่ อันนี้คือลากไปประมาณนี้
ครับ
สวยงาม นี่เรียบร้อย
มุ้งจีบ
มุ้งจีบ
บานกว้างตรงนี้กว้าง 7-8 เมตร
8 เมตรได้
8 เมตรได้
แล้วก็สูงประมาณ2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร
สูงประมาณ 2 เมตรนะประมาณ2
60
เมตร 70
ประมาณนี้เกือบ 3 เมตรเกือบ3
ประมาณนี้
เมตรแล้วก็มาติดฝั่งนี้ด้วย มาด้านนี้ นี่ครับ เปิดมุ้ง ปัญหาสำคัญของอันนี้คือ พอเปิดมามุ้งลวดเนี่ย
ครับ
มันไม่มีที่จบ
ครับ
เราจะทำยังไงดีเพื่อคลิปให้ได้ให้จบให้ได้เราก็เลย
ครับ เพราะว่ามันติดมือจับกระจกพี่
มันติดมือจับแบบนี้ เราก็เลยใช้วิธีนี้ครับตรึบนี่ งดงามเฮ้ยได้เหมือนกันว่ะ
เชื่อมกันได้
เอ้ย
โดย ที่อลูมิเนียมมันไม่โดนกัน
ถูก
แล้วมันก็ไม่ทำให้เป็นรอยไง
ถูก
แต่ถ้าเราเอาชิดเกินไปนะมีเนียมพี่จะเป็นรอย
อันนี้โคตรดี
อันนี้เราเชื่อมกันด้วยสักหลาดตัวนี้ นะครับ
สุดยอด เสียชาญ มุ้งจีบร้อยล้าน
ไม่ นะครับยังไงก็
จบ ขอบคุณครับ พอแล้ว
พอแล้วอ่ะ
เจี๊ยบแค่นี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปิดแล้วปิดแล้ว